ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เกมซากุระอัปเดตแล้วเว้ย เย้ เย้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 เราดีใจมาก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 เขาบอกว่ามีคาเฟ่แมวมาด้วย แล้วเขาบอกอัปเดตชุดเราไปเจอใน TikTok มา น่าจะไม่ได้อัปเดต อัปเดต ว้าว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 เย้มี robot แล้ว ปกติฉันในเครื่องฉันไม่มี robot ว้ายโอ้ยดีใจอะดีใจดีใจว้ายว้ายเล่นเลยโหยโฆษณาอีกแล้ว ทุกคนดูโฆษณาไหมว้ายดีใจมาก ซากุเกมซากุระมีอัปเดตใหม่แบบ ก็คืออัปเดตใหม่ยิ่งใหญ่กว่าอีก มีคาเฟ่แมวด้วยแล้วพอเราไปอ่าน Play Store มา แล้วเราก็ไปเจอมันขึ้น feed ไง เราไปเล่นทำไมเราถึงรู้ว่าทำไมอัปเดต เพราะว่ามันขึ้น feed ครับ มันขึ้น feed ใน TikTok ก็เลยเอามานะครับ ไม่ได้เล่นเกมซากุระมาหลายเดือนแล้ว แล้วมันไม่ค่อยอัปเดตอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ค่อยเล่น แล้วก็ไม่ได้ค่อยอัดคลิปโอ้ยเร็วเร็วอะตะเร็ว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 อดใจไม่ไหวแล้วว้ายคาเฟ่แมวอยู่ตรงไหนวะ ยังไม่รู้เลยโอ้ยเร็วเร็วต้านเร็วเร็วโอ้ยได้ออกมาแล้วออกมาแล้วได้แล้วมาได้แล้วโอ้ยแหลกแหลกแหลกมันแหลกไหมโอเคไม่แหลกไม่แหลกโอ้ยโอ้ยนี่ชนไปเลยครับนี่แหละวิถีวิถันบินไปเลยสิ มันอยู่ไหนอ่ะเราอยู่ในนี้เหรอ เราวาร์ปไปเลยได้ปะคาเฟ่แมว เนี่ยคาเฟ่แมวโอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง คิดว่าอยู่ที่ไหน คาเฟ่ซากุระว้าว คิดว่าเหมือนทำคิดว่าเหมือนไอดีโอ้ my god อ้า มีแมวจี พี่บ่าว อุ้ยดีอ่ะรถอลังการอยากเป็นแมวเลย เดี๋ยวแมวแบบ โอ้ยน่ารักอยากคุยอยากคุยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาพี่บ่าวตายอะตีไรอะไรนั่นอะโดนอะโดนโอ้ยตายตายตาย แมวไม่ตามมาเลยสักตัวหนึ่งอะแมวไม่ตามฉันมาเลย สักตัวหนึ่ง ฉันไม่สั่ง แมวเล่นเลยวะ เฮ้ยแบบดีเลิศดังเลิศเกิน งามมากมากมากเลย เห็นเขาว่าต่อยมันจะได้ เลิศ แนะนำว่าเลิศมากเลิศ ไม่ได้ซื้อค่ะพี่บ่าว แล้วก็คือมันเลิศอ่ะใครอยากมานี่ค่ะ ตรงนี้เลยเย้ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วนะครับ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย โอ้ย